โอ้ย มาทั้งชีวิตเราลงน้ำต่อวัน เอ้ยมันไม่ได้แกล้งมันเฉยไหนอ่ะ อืมเอาอัดวิดีโออยู่อยากพูดอะไรพูดมา
ถ่ายหน่อยไปให้
บอกว่าอัดวิดีโออยู่อยากพูดอะไรพูดมา
อาร์ตมานี่แล้วอาร์ตพี่ตาอาร์ตวิดีโอมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้แม่อุ๋ยดู ไหนเห็นปลาไหมลูกปลามายัง ยัง ไหนดูที่ นี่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 เต็มเลยตัง
อะไรนะ
มองไปเมื่อกี้เห็นปลาช่อนตัวแค่นี้
ไม่ใช่ปลาช่อนพี่หำ
ปลาอะไรนะ แน่นได้กี่ตัวแล้ว ได้กี่ตัว
อ่าวิดีโออยู่ครับไม่ได้อยากพูดไหมครับ ไม่พูด <laughs>
เกาะอาร์ตนะเนี่ย ลอยตัวแล้วนะเนี่ยเกาะอาร์ตไว้นะเนี่ย เกาะอาร์ตไว้นะเนี่ย สาวเกาะอาร์ตนะสาว
อืม
เกาะอาร์ตไว้นะเนี่ย ยายขออาร์ตหน่อยนะมานี่ไปเร็วๆไปหาไปลุงอันเร็วหาลุงอันเร็ว
หาปลาเหรอหาปลาเหรอ แต่นะหาปลา
หาลุงอันเร็วหาลุงอันเร็ว
นะหาปลาเหรอ
เร็ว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 
นะหาปลาเหรอ
เร็วลุงอันดูหลานด้วย
ว้าย ว้าย
กูยายใจแบบว้าย
ไม่มีนีโม่อ่ะ
มีปะ
ไม่มีนีโม่
ปลาทูมีปลาทูอยู่
เต็มเลยพี่
หยิบไปหน่อยเร็ว
ก็
ประตูบ้านเราน่ะเหรออ่านประตูที่ไปทำกับข้าวน่ะเหรอ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ใช่นะ
ปลาทูมันมาจากเนี่ยแหละ
ตัวขาวเมื่อกี้เมื่อกี้นายเห็นตัวขาวไหมตัวขาวใหญ่ๆอ่ะ ตัวขาวใหญ่ๆอ่ะ ตัวขาวใหญ่
มีปลาทูมีปลาเสือ
เห็นเยอะ
ๆตัวขาวใหญ่อ่ะ ใส่แว่น ลองมองน้ำมันจะเห็น ลองมองไหมล่ะ ข้างล่างมึงไม่จะเห็นเข้าข้างบนมันจะไม่ค่อย ไปส่องใต้น้ำเลย
ไปไหนอะน่ะ ตังอยู่ในกระเป๋าไม่ได้เอาออกนะ ไม่ใช่นี่อยู่ในกระเป๋ากางเกงเปียกหมดเลย
อ๋อ
แบงค์ยี่สิบ ตังค์ ไม่ได้ตังค์ออกจากกระเป๋าดูสิ เปียกหมดเลย
เอาไปเพราะเดี๋ยวมันจะขาด
ไม่ขาดหรอกเดี๋ยวไปรีด
ขยี้บ่อยแล้วขาด
เอาไว้นี่นี่ไว้เดี๋ยวไปรีด
โอ้ปลาเต็มเลย นี่ไง
คิดว่ามันจะเห็นพร้อมกันไหมล่ะ
เฮ้ยไงมันมาแล้วไง
ภาพมันก็ไม่ได้ชัด Full เอช ดี อะไรขนาดนั้น
ได้แล้ววันนำสน็อกเกิล
ใช่
แล้วก็ส่องใต้น้ำจาก
ใช่ จริงๆเราถ่ายใต้น้ำมันก็สวยนะวิดีโอกล้องนี้มันชัด หนึ่งร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ร้อยหกสิบ พันหกสิบ พันหกสิบ เอฟ พี เอส
เชื่อไหมนี่ปีแล้วไม่ได้ลงน้ำทะเล ยี่สิบปีแล้วมั้ง
โอกาสของเรา
คุณเลยอ่านวันนี้กลับไปฉันโชคของฉันแน่
แล้วการที่เราจะได้นั่งเรือสปีดโบ๊ทนั่งเรือไกลโต้คลื่นโต้อะไรต่างๆ
เดี๋ยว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 
ฮะ
ขอแล้วแล้วก็ให้แม่หกตรงๆอ่านไม่ได้
จ้า อ๋อจ้า
งวดก่อนก็ไม่ได้ถูกสองไม่เอาไม่ได้ วันนี้
เออ
ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้งวดนี้กูถูกเขาตายแล้ว สามงวดแล้วนะอ่านงวดก่อนเก้าเจ็ดสองเขียนไว้อ่ะ
จ้า อ่าฮะ
อ๋อมาแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน อะไรนะปิดปลาทีละเม็ด
จาละเม็ด จาละเม็ดอร่อย
อะไร จะถ่ายปลาหรือถ่ายแม่ เห็นแค่แม่กับปลาเรื่องสักอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเห็นปลาพร้อมกับเห็นแม่ไม่ได้หรอกกล้องมันไม่ได้ขนาดนั้น ไปตามฝูงมันนะ พอแล้วแปดนาทีแล้วเอ้ย
อ๋ออันนั้นมันก็ต้องเป็น
บ๊ายบาย
ของเราอ่ะพาอาร์ตไปดำ